โค้ชทงอ่ะไม่เป็นไรมาที่ประจวบนี่แหละนะครับบุกไปเยือนการท่าเรือนะครับก็โค้ช
อ่ะ แข่งที่สนามลีโอสเตเดียมนะ
ลีโอสเตเดียมใช่ลีโอสเตเดียมนะครับคลองสาม
อ่า ครับ ครับ
ก็โค้ชวังจะบุกไปเยือนการท่าเรือนะครับทีมของโค้ชวังล่าสุดก็
อืม
เกือบจะได้สามแต้ม แต่สุดท้ายก็โดนบาโบมาร์คแดนดี้ของโปลิสเทโรแบ่งจนได้
ตีเสมอสิบวินาทีสุดท้าย
ใช่นะครับจริงๆโมเมนตัมของโค้ชวังถ้าชนะเกมที่แล้วมานะ
ครับ เปลี่ยนเลย
ใช่เพราะว่าการคู่หูสองคนเหมือนจะจับได้แล้ว
อืม อ่ะโอเคถ้าประจวบ เอฟ ซี ดูเหมือนมีการปรับ ผู้เล่นโดยเฉพาะแดนบน
ครับ
เอ่อ ใครคู่ใครนะ
ก็ประจวบเอ่อวิลเลียนโมต้า
วิลเลียมโมต้ากับ
วิลเลียนวิลเลียมเอลิเก้
เอลิเก้กับโมต้า
พอจะ
จะสังเกตว่าวิลเลียมเอลิเก้เอลิเก้เนี่ย position ที่เขาเล่นน่ะ เอ่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่ half space มากกว่าริมเส้น
ครับ ครับ
พออยู่พื้นที่ half space มากขึ้นเนี่ยก็คือ ครึ่งของครึ่งด้านขวาน่ะ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยอ่าประมาณอย่างเงี้ย
นะครับ อ่าประมาณแบบเนี้ยพอเขามีโอกาสเขาแตะบอลปุ๊บมันจะเข้าจุดโฟกัสเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นร่วมเล่น combination play หรือจะเป็นร่วมเล่นหรือจะยิงเองจะสังเกตว่ามีเพื่อนเข้ามาในร่วมในกรอบเขตโทษเยอะขึ้น
ใช่
ต้องชื่นชมการปรับกลยุทธ์ของโค้ชวังนะในแดนบน
ครับ
ซึ่งวิลเลียมเอลิเก้ทำได้ดีมากๆบอกได้เลยว่าที่ผ่านมาไม่ชอบแต่เกมที่ผ่านมาวิลเลียมเอลิเก้เนี่ย
ใช่
ถือว่าดีขึ้นปิดหูปิดตา
นะดู
มีการร่วมเล่นมีการเอ่อ combine play กับเพื่อน ถ้าเขาทำแบบนี้ตั้งนานนะเขาเป็นนักเตะที่น่ากลัวระดับ
ครับ
top ของประเทศไทยเนี่ยลูกนี้อ่ะ
แล้วสองสามตัวเอาไม่อยู่นะวิลเลียมเนี่ยดูสิดูไป
ครับ เห็นไหมพอเขาไปอยู่ในพื้นที่ half space เนี่ยพอเขาแตะปุ๊บสองทีก็ถึงกลางประตูแล้ว
มันอันตรายมากขึ้น
ดีกว่าเขาอยู่ริมเส้นแตะสองทีสามทีเข้ามุมธงอีก
ผมสังเกตวิลเลียมเวลาได้บอลทางฝั่งส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งขวา
ก็โดนแย่ง ครับ
เขาจะเอาไปหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าในกรอบเขตโทษให้เร็วที่สุดเพื่อเพิ่มความอันตรายในการ
อืม
คู่ต่อสู้เวลาจะเข้าบอลอะไรจะเรียกฟรีคิกมันก็น่าจะต้อง
อืม
คิดๆหน่อยสำหรับวิลเลียมเอลิเก้นะครับ
ครับ อืมอ่ะดีขึ้นดีขึ้นประจวบดีขึ้นครับ
ใช่นะครับแต่เกมนี้งานหนักก็คือบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี ที่กำลังคึกคักเวลาลงเล่นเหลือเกินสิงห์เจ้าท่าของโค้ชอูสราวุธตรีพันธ์นะครับ
ครับ อืม ครับ
เกมล่าสุดต้องบอกว่ามีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นสมควรแต่ก็ทำได้ดี
อืม
ธนาสิทธิ์สิริพลาลงมาก็ถือว่าได้รับโอกาสและก็ยิงประตูได้ด้วย
ครับ
นะครับหลายคนการนารินก็โอเคนะครับหลายคนทำได้ดีนะครับก็เกมนี้ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเหมือนเดิมมีธนบูรณ์
อืมเอาไม่ต้องพูดถึงตัวบาดเจ็บอะเอาตัวที่มีอยู่ครับ
ใช่ไหมเอาตัวที่มีอยู่ของท่าเรือก็น่าก็น่าจะเป็นเซตเดิมๆใช่
เพียงพอเพียงพอที่จะจับเพียงพอที่จะจับ
ใช่นะครับก็เล่นในบ้านด้วยไม่มีปัญหาเอ่อไม่มีโจทย์อื่นใดนอกจากสามแต้มชัยชนะเท่านั้นในบ้านนะที่นี้คือลีโอสเตเดียมนะไม่ใช่แพทอ่า
แต่แต่แต่ไม่แน่
ครับ
ไม่แน่อีกแล้วครั้งที่แล้วก็ไม่แน่ไปทีคราวนี้
อ่า
จะสังเกตว่า เอ่อทีมเอ่อทีมท่าเรือเนี่ยถึงแม้จะยิงประตูเยอะนะแต่สองเกมที่ผ่านมาเสียเกมมาสองสามลูก
ครับ เกมรับยังมีปัญหาอยู่
แนวรับยังมีปัญหาและถ้าแนวรับมีปัญหาแบบนี้เจอเอริเก้กับโมต้าที่ใช้จังหวะไม่เปลืองนะโมต้าโป้งโป้งหายเลย
ครับ ใช่
นะครับฟุตบอลประจวบเนี่ยไม่เน้นความสวยงามในการเล่นเป็นเกมอีกแล้วเน้นเรื่องของเอ่อคุณภาพไม่เน้นปริมาณโป้งปั้งยิงได้ยิงจบเลยกับสเต็ปเอ่อกับระบบวิธีการเล่นที่ต้องไปเจอกันเนี่ยแน่นอนประจวบเล่นระบบ
ครับ
ห้า สี่ หนึ่ง
อ่า
ห้า สี่ หนึ่ง แน่นอนอัดหลังห้ารับแล้วโต้อย่างเดียว
ครับ
ท่าเรือถ้าไม่มีพื้นที่ในการเล่นเกมรุก มีพื้นที่ให้ผู้เล่นต่างชาติ ทำเกมอะไรก็ตามเนี่ยถ้าโดนผู้เล่นรับแล้วโต้เนี่ยก็เจาะยากเหมือนกัน
ใช่
และทีนี้เมื่อไหร่ถ้าแบ็คลอยหรือหลังลอยนะครับมีโอกาสที่จะถูกประจวบโต้กลับ อิลิเก้ได้บอลเนี่ยบอกได้เลยว่าแนวรับของทีมท่าเรือเอาไม่อยู่
ใช่
เอาไม่อยู่ เมื่อเมื่อหนึ่งต่อหนึ่งยังไงก็ไม่อยู่
ตอน ตอนเขาอยู่เชียงรายผมไปดูที่หนามเอาไม่อยู่จริงๆ แพ้คาบ้านไปสี่หนึ่ง
เอาไม่อยู่ครับ ก็ต้องดูครับว่าถ้าประจวบมาเหนียวรับแล้วโต้ ท่าเรือมีโอกาสนะ
อ่า
มีโอกาสไม่สมหวังดังที่ใจต้องการในเรื่องของสามแต้ม
อย่าลืมว่าประจวบเป็นของแสลงทีมใหญ่นะจ๊ะ <laughs> ใช่
มีโอกาสครับมีโอกาสผมว่ามีโอกาสเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้นะอาจจะไม่ถึงแพ้หรือยังไงผมว่า ประจวบสร้างความหนักใจให้โค้ชอู๊ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะมีลุ้นแบ่งแต้มเล็กๆ
พี่น้องกันด้วยนะโค้ชคู่นี้
อ่า
โค้ชวังเนี่ย
คิดเตียนคิดเตียน
รุ่นพี่รุ่นน้องห่างกันได้กี่ปีด้วยใกล้ๆกันอืม
ใช่ไหม ใช่ นะครับเป็นเป็นการดวลกันโค้ชไทยแล้วนะ
นะครับ
คู่นี้นะครับ
อ่ะภาษีผมให้ท่าเรือแต่ผมบอกว่าท่าเรือ จุกอ่ะ
น่าจะหนักอยู่นะ
อาจจะโดนโต้อาจจะอาจจะมีพลิกครับอืม
ใช่นะครับอ่ะ
ครับ
ก็เสร็จสิ้นไปนะครับ พีทีประจวบที่จะบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี
ครับ
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน